อุบล
อุบลครับ ใช่ครับ
เหตุผลของการเดินทางมาในครั้งนี้ทำไมถึงได้ตัดสินใจมา
จริงๆประทับใจเขาตั้งแต่กีฬาซีเกมส์นะครับแล้วก็ที่ศรีสะเกษ ที่ของกีฬาแห่งชาติที่ศรีสะเกษนะครับแล้วก็คอยติดตามอยู่เรื่อยนะครับคิดว่าน้องๆเป็นเยาวชนที่มีความมุ่งมั่นและเขาก็เป็นตัวอย่างที่ดีกับเยาวชนอยากมาให้กำลังใจเฉยๆเหตุผลของการมาวันนี้คืออยากให้กำลังใจน้องๆที่เป็น คนที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติด้วยและเขาก็ยังเป็นไอดอลให้กับเด็กคนอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็ตามไปจนถึงซีเกมที่เวียดนามนะครับแต่ไม่ได้ไปนะครับเฝ้าติดตามดูอยู่ตลอดแล้วก็วันนี้ได้ข่าวว่ามาที่นี่ก็เลยซื้อตั๋วด่วนเลย <laughs> ซื้อตั๋วด่วนเลยนะครับแล้วก็นั่งเครื่องจากอุบลนะครับแล้วก็มาที่ดอนเมืองแล้วก็มาซื้อตั๋วที่หน้างานที่ดอนเมืองมาที่นี่เป็นความลงตัวจริงๆที่มาทันนะครับแล้วก็มีโอกาสอยากจะให้เยาวชนในประเทศไทยเนี่ยได้หันกลับมาเล่นกีฬาออกกำลังกายอย่าหมกมุ่นอยู่กับที่นะครับแล้วก็เรายังมีสนามมีเวทีอีกเยอะแยะเลยในประเทศไทยเนี่ยนะครับให้เอาตัวอย่างของน้องๆนะครับเจ้าบิวนาต้านะครับชยุทธหรือว่าใบพันธุ์นะครับแล้วอีกหลายๆคนที่ผมไม่ได้เอ่ยนามนะเรนนี่จอชนะ จอชโจชัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เขาเป็นนักกีฬาอยากให้มองที่เขามีความมุ่งมั่นความใฝ่ฝันและก็มีเป้าหมายในชีวิตนะครับแล้วก็ออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพด้วยวันนี้จึงมาเพื่อให้กำลังใจทีมนะครับเพื่อไป qualify ที่คาซัคสถานนะครับถึงแม้ที่ผ่านมาจะยังไม่เข้ากับเกณฑ์แต่นี่คิดว่าเป็น step บันไดของการเดินทางต่อไปเพื่อความสำเร็จนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมนักกรีฑาไทยนะครับทุกๆคนเลยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
โอเค